หมื่นเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยนะครับเนาะ สิพาพี่พาน้องมาเบิง แม่ลูกล้อๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บักตะวัน กับแม่เดือนสายเนาะครับเนาะ สิพาพี่พาน้องมาเบิงแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มเฮาอีกหนึ่งโคม สิเอาออกมาทดสอบ โรคลัมปีสกินเนาะครับเนาะ ว่าเหลือบไล่ กัดแล้วสิเป็นบ่หลังจาก ฉีดวัคซีนมาเป็นเดือนแล้วนะครับเนาะหัวโคมนี่ <coughs> โคมแต่ละโคมที่เฮาออกมาก็คือผ่านการฉีดวัคซีนเป็นเดือนเนาะครับเนาะมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้ชมได้จับได้จองเนาะครับเนาะ <coughs> ตะวันไปหาแม่เร็ว นี่นะครับเด้อ แม่เฮาสิเน้นแม่โครงสร้างใหญ่ๆโครงสร้างมีแต่รุ่นร้อยห้าสิบขึ้นร้อยหกสิบขึ้นครับตัวนี้ก็ประมาณร้อยหกสิบเนาะครับเนาะเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง ป๊าดลูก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  ตะคือรอคักเถอะน้องละ อ่ะสวัสดีครับน้องหลาลง <laughs> นี่ครับได้น้องหลามา มาเกามาคำมาลูบบักตะวันนี่ก็ฉีดวัคซีนแล้วนะครับเนาะเกามันไว้น้องหลา
อ่าน
นี่นะครับเด้อ
เดี๋ยวก่อน
บักตะวันนี่เป็นทายาทของอหย่างเกาะ SuperX เจ้า SuperX นะครับเด้อ ส่วนแม่เดือนสาย แม่เดือนสาย เออให้ทายเนี่ยลูกเอ้ย ให้พอทายเนี่ย แม่เดือนสายนี่ตอนนี้สถานะผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ผ่านรอบเลยครับเด้อผ่านหนึ่งรอบแล้ว โคมนี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโคมที่เป็นการจ่ายลูกแบบสุดยอดนะครับเนาะ จ่ายลูกสุดยอดแล้วก็พลังน้ำนมล้วนๆครับบางเดียว พลังน้ำนมสุดยอดแฮง โอ้ย ในประทังแท้ถ้ากินแต่หัวอาหารสิบ่ได้สำนีได้พี่น้องถ้าน้ำนมบ่ดีแล้วก็โครงสร้าง ของพอ โครงสร้างของ
มันเกิดจากกรรมพันธุ์ด้วย
เออยังก็เกิดจากกรรมฐานอืม
เกิดจากกรรมพันธุ์นำบ่แม่นว่า
มื้อนี้เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย เบิ่งบอลมื้อคืนเสียใจหลาย อังกฤษแพ้จุดโทษ
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกี่ยว <laughs> เอาเด้อครับเด้อบักตะวันครับนี่บักตะวัน มาสิพามาเบิ่งคุณสมบัติของบักตะวันคือหนอกสวย หนอกสวย
นอกไง
หลังกว้าง ขวัญจับงามเลยครับเด้อเป็นคุณสมบัติที่โอเคนะครับเนาะขวัญจับ ขวัญจับงามบัดนี้มาเบิ่งลึง ลึงกับเป็นตะแทงเลยพี่น้องเด้อ ลึงแท่งเลยลึงแบบซี่นี่ ต่างข้อหลาย เนื้อหนังบ่ต้องห่วงครับลูก SuperX
แม่กิน
เพราะว่าแม่เพิ่นก็เป็นงัวโครงสร้างใหญ่อยู่แล้วครับร้อยเกือบร้อยหกสิบนาะครับเนาะแม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นประเภท เครื่องตัดหญ้าเคลื่อนที่เด้อครับเด้อ กินดีกินเก่ง โอเค นี่ละ ตอนนี้กำลังสิเอาบักตะวันออกจากนมได้อาทิตย์หนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง
ง่วนกินนม
กำลังวนกินนี่ ปกติถ้าอยู่คนละคอกเพิ่นก็สิบ่ได้กินเนาะนี่เอาออกมาถ่ายคู โอ้ย บักตะวัน
น้องตะเวนกับแม่เกอร์
อนาคตพ่อพันธุ์ ของ
เรียกน้องตะเวนกับแม่เกอร์
<laughs> ความหวังของหมู่บ้านอีกหนึ่งโตด้วยครับเด้อบักตะวัน โอเคนะครับเนาะ แม่ลูกตัวผู้ ทายาทเจ้า SuperX นะครับเนาะ แม่ลูก โคมผูด้วยครับเด้อ สำหรับโคมนี่กะราคากะพี่น้องไทยอยากทราบกะโทรมาเลยนะครับเด้อเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าครับ ใครอยากเอาไปเป็นเห็ดพอบอกพอพันธุ์ เอาไปเห็ดพอคุ้มฝูงเนาะครับเนาะ เอาไปฝึกแต่น้อยมันก็สิได้คุ้นได้เชื่องเนาะครับเนาะ แยกก็ได้เลยครับเด้อตัวผู้ แม่ก็แยกได้ครับแม่ใหญ่ๆยักษ์ๆผสม เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะเบิ่งแม่เพิ่น สำหรับพี่น้องท่านใดอยากแยกกะโทรมาครับราคาเฮาก็มีให้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นงวดที่ราคาสูงเฮาบ่บ่บ่สามารถสิอยากสิบอกไป ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องโทรมาเลยครับเด้อผู้สิมักจริง มักจริงในโครงสร้างมักในการสายพัฒนามักใน โตงัวเนาะครับเนาะ มีความสนใจในการสิเลี้ยงแบบ พัฒนาโครงสร้าง งัวโคมนี่อาจสิตอบโจทย์พี่น้องได้เลยครับเด้อ เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง แม่เป็นโครงสร้างที่ใหญ่คักครับ โครงสร้างสี่เหลี่ยมครับหัวแม่นี่ประมาณร้อยหกสิบอ่ะพี่น้อง เบิ่งกกหางลูกเด้อครับเด้อ เอามาบวกกับเจ้า SuperX มันออกมาเป็นแบบสี่พี่น้อง ออกมาประเภทเนื้อหนัง แล้วก็ดูกใหญ่ๆแบบแม่ได้เนื้อหนังแบบพอโครงสร้างนะครับเนาะ มันเป็นการผสมผสานที่ลงโตเนาะครับเนาะ <coughs> ก็ฝากกันด้วยครับเด้อพี่น้องฝาก ฝากช่องน้ำนะครับช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ช่องนี้ ก็สิเน้นไปทาง เอางัวในคอกในฟาร์มออกมาเปิด ให้พี่น้องได้ชมให้พี่น้องได้จับได้จองในบางโอกาสเนาะครับเนาะ กะ สำหรับงัวที่ออกมาก็คือผ่านการฉีดวัคซีน ป้องกันลำลัมปีสกินทุกตัวด้วยครับด้วยคอยสิได้ออกมาถ่ายมามาถ่ายให้พี่น้องได้ชมให้พี่น้องได้เปิดจับจองกันเนาะครับเนาะกว่าเฮาสิได้ออกมาถ่ายแต่ละโคมเฮาก็ต้องเฮ็ดป้องกันหาวิธีให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้วมันง่ายในการสิพี่น้องสิได้เลี้ยงต่อนะครับ มันก็บ่แม่นว่ามันสิมีให้ถ่ายตลอดเด้ครับ อันงัวที่ฉีดวัคซีนแล้วแล้วเอามาเปิดให้พี่น้องได้จับได้จองนี่มันบ่ได้มีตลอดเนาะครับเนาะพี่น้องก็ต้องเข้าใจในในราคาแล้วก็ในคลิปของผมนะครับเนาะบางมือก็มีคลิปบางมือก็บ่มีคลิป เพราะว่ามันก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการทำวัคซีนแล้วก็หางัวหม่องที่เฮาไว้ใจได้ที่สุดนะครับ ว่าเฮาเห็นมาว่างัวฟาร์มนี่เฮ็ดวัคซีน แล้วเฮาไปนำมาเพื่อเขามาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์หรือเขามาเพื่อปล่อยต่อให้พี่น้อง ให้พี่น้องได้จับจองต่อเฮาต้องหางัวที่มั่นใจที่สุดครับในการที่เอามาเปิดให้พี่น้องได้จับได้จองเนาะครับเนาะช่วงนี้มันก็เลยอาจสิคลิปหน่อยเนี่ยพี่น้องกับเบิ่งกันเอาหลายๆเบิ่งกันดูๆให้เอาเด้อครับเด้อมันเป็นเชือกเลยครับเด้อแบบตะวัน
อืม
อ่อนซอนเนาะครับเนาะยกโค้มไก่ยกครับ แต่ว่าตามใจตามตามจริงกะอยากตรวจท้องแม่ก่อนเนาะครับเนาะแม่เพิ่นเพิ่งผสมพันธุ์รอบแรกเองกะหรือว่าไผสิเอาไปรุ่นเองกะได้ครับบ่มีปัญหาเนาะครับเนาะรุ่นเองมันกะอีกราคาหนึ่งแต่ถ้ารออีกสถานะหนึ่งในการตรวจท้องแล้วกะ มันก็อีกราคาหนึ่งเนาะครับเนาะก็ฝากถึงพี่น้องเนาะครับเนาะช่วงนี้กะโรคระบาดหลายครับทั้งโรคระบาดงัวโรคระบาดคนโรคระบาดงัวนี่ก็ซ่าๆไปเนี่ยแหละครับทางบ้านผม เพราะว่ามันก็มีวิธีป้องกันมีวิธีวิธีรักษามันก็อาจสิแต่โรคระบาดคนนี่ที่ครับมันเฮ็ดให้หดหู่เนาะครับเนาะก็เป็นกำลังแรงใจสำหรับผู้ผู้ทุกคนในการดำเนินชีวิตเนาะครับเนาะให้สู้แล้วก็อย่าประมาทเนาะครับเนาะป้องกันการ์ดอย่าตกเลยพี่น้องเด้อนี่คอกฟาร์มเฮาก็กางมุ้งกางหยังอย่างดีครับ มีมาตรการในการที่ปลอดภัยถือว่าระดับหนึ่งในการเสพงัวบ่ให้เกิดระบาดอีกรอบเนาะครับเนาะก็เฮ็ดทุกวิถีทางแหละครับ เพื่อให้งัวเฮารอด แล้วก็เพื่อสิได้งัวดีๆ ออกไปสู่ตลาดให้พี่ให้น้องได้จับได้จองในการเลี้ยงต่อนะครับเนาะ <coughs> แม่บอกใหญ่ๆเฮาก็ยังคงเป็นที่นิยมของเฮาอยู่เช่นเคยนะครับเนาะถูกบ่แพงใหญ่แดงไว้ก่อนล่ะผม โอเคนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ฝากช่องด้วยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้นำด้วยครับเด้อมื้อนี้ผมก็สิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ